สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินขออวยในความสวยของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงตุรกี นั่นก็คือตัวตีหัวเสาที่มีชื่อว่าบาลาดินนะครับ โอ้โห ในทีวีว่าสวยแล้ว เจอตัวจริงคือแบบป๊าด แต้มบุญมากๆ หากได้นั่งใกล้ชิดแบบนี้นะครับ ได้เห็นอิริยาบถ ได้เห็นหน้า ได้เห็นผิวพรรณ ได้เห็นการเล่น ได้เห็นฝีไม้ลายมือของบาลาดิน ก็จะเป็นอาการแบบนี้ สวยมากทุกคน นี่มันนางฟ้าชัดๆ คือนอกจากความสวยและก็ฝีไม้ลายมือที่ดีอยู่แล้ว เจ้าตัวยัง friendly แฟนคลับไทยเข้าถึงง่าย แถมยังเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีไทยด้วย นี่แหละครับทำให้แฟนคลับชาวไทยหลงรักบาลาดิน ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้แอดมินทำมาเพื่ออวยความสวย อวยความน่ารักของบาลาดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน หวังว่าจะได้เจอบาลาดินอีกครั้งที่ประเทศไทยนะ นี่เป็นข่าวล่าสุดนะครับของวอลเลย์บอลทั่วโลกนำมาฝากกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ